อันนี้โทรกินที่นอนออนไลน์ครับ ผมเดินทางมาริมหนองตุงกับสาวสวยแห่งเมืองเชียงตุงอีกครั้งครับ กับการเดินทางมากิน ปิ้งย่างมาล่านะครับที่น้องอ่อนว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยแล้วก็เป็นร้านที่คนเยอะและมีของให้เลือกมากมายเลย
ก้อยหมิวแต่ก้อย นะ ปิ้งย่างไม่เอาแล้วเนาะ
แล้วแต่อ่อนเลยสั่งเลย อ่อนแล้วนี่คืออะไรพี่กำลังงงว่าใส่ถ้วย
ก็เนี่ยน้องสั่งให้เราเขาเรียกว่าหมิโอ
น้องอ่อนสั่ง มีโอ
โอ้มีคนมานั่งแล้ว
บาสนะเรากำลังจะนั่งริมนี้อดเลยนะ
<laughs> อดเลย
ไปร้านไอ้ตรงที่มีไฟไปตรงนู้นก็ได้อ่อน
นี่เนาะ
เอาตรงที่มีไฟไปตรงนู้นก็ได้นะ
เนี่ยถ้าพี่อยากกินก็ไปดูนั่นก็ได้
นะ เขาเรียกว่ามีโอนะ หรือว่าเราจะไปกินใต้ต้นไม้ดี
เออ
ใต้ต้นไม้นะขออนุญาตดูการทำก่อนครับว่าเขาทำยังไงโอ้โหแต่คนเยอะมากเลยข้างใน โอ้โหแล้วดูปิ้งย่างเขาเพียบเลย อ่อนกินอะไรมายัง อยากกินอะไรอ่อนสั่งมา พี่ชอบเห็ดนะถ้ามีเห็ดกัน
ไหนเห็ดไม่มี
ไม่มีมันจะเป็นพวกเนื้อเลยนะ
อ๋อ
จะเป็นไส้กรอกลูกชิ้นแล้วก็เป็นพวกเนื้อ
พี่กินอะไรพี่หยิบเอาเลยอ่อนไม่รู้
ไม่เอาจ้ะพี่ดูอ่อนพี่ขอดูก่อนพี่ชอบผักพี่เห็นผักแล้ว แล้วก็มีไข่ทรงเครื่องก็มี
เนี่ยภาพผักนะ
ไอ้นี่ก็ดีไว้ไอ้นี่ที่ผมกินอยู่ขออนุญาตหยิบก่อนดีกว่า ให้น้องอ่อนหยิบเอาสัก2อันก่อน
พี่หมดไหมน้องอ่อนไม่กินนะ
พี่กินเองพี่กินผัก
สองอัน หมดไหม
เอาไม่พี่กินไม่เยอะมื้อเย็นโอเค1อันพี่กำลังดูผักอยู่
อันนี้
เอากระเจี๊ยบอันหนึ่ง โอ้โหใหญ่มากเยอะมาก กระ แหนมลองดูแหนม นี่ที่นี่เขาจะมีหอยด้วยนะถ้าเกิดผมดูแล้วมีหอยด้วยนะแล้วก็มีตีนไก่ มีปูมั้งน่าจะเป็นปูอัดโอเค ขอเอาไปกระเจี๊ยบสักอันหนึ่งผมขอเน้นผักดีกว่านะ กระเจี๊ยบ ถั่วนี้ไม่เน้นวันนั้นกินถั่วแล้วเอาแค่นี้พอเพราะยังมีที่อื่นอยู่
แล้วเนาะ
นี่คืออะไรออนเนื้อหรืออะไรนะ
อันไหน เนื้อค่ะ
ลองสัก
สิ่งอ่านในท้อง
โอ้อย่างนี้มันแพงไหมอุ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยเราจะกินหมดวะเนี่ย
เออมันไม่หมด
ไม่หมดเว้ย
อันเล็กก็มีนะ
เอาอันเล็กมาจ้ะ มันติดสองอันปะ
มีสิสองอันเลย
เออมันติดโอ้โหมันเขาขายอย่างงี้หรอ
มันเป็นกระดูกสิ
เอาไหมลองไหมออน
เขาเรียกนะ ลองก็ได้
เราช่วยกันนะ <laughs> มีกันอยู่สองคน
เนี่ยเอาไม้อันนี้นี่
เอามาเอามาที่มันเอามาเดี๋ยวมันจะไม่หมดโอเคมา แล้วก็ไป ปิ้งที่ไหนเอ่ยอ๋อปิ้งตรงนี้นะคนปิ้งก็ปิ้งตรงนี้เลยมีบริการปิ้งมันจะมืดไปไหม
เออไม่ไปไหมเอาไปนั่ง
สว่างสว่างตรงสว่างสว่างไปใกล้ๆเตาเลย
ลองอ่ะ
เวลาเขาปิ้งก็นั่งปิ้งปิ้งนานเลย เห็นไหม คนก็จะเริ่มทยอยมากินครับนี่ช่วงหัวค่ำคนก็เริ่มมาเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหม ดูบรรยากาศหน้าร้านก่อนนะครับก่อนที่จะได้ไปนั่งกินหน้าไอ้บริเวณหน้าร้านจริงๆโอ้โหเรานี่กินหน้าร้านใครไปใครมาก็ผ่านมานี่วิวดีเลยเห็นไหมอย่างเช่นสาวเชียงตุงที่มาเดินทางมาเห็นไหม ก็มานั่งร้านนี้หมดเลยเห็นไหมนี่หนุ่มสาวเชียงตุง อ่ะดูบรรยากาศไปก่อนนะ แล้วก็สั่งเยอะแต่ว่าน้องอ่อนเขาสั่งไอ้ที่เป็นต้มๆผมไม่รู้ว่ามันคล้ายๆกับไอ้ที่ซุปแล้วโอเคได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่อนไอ้ที่ หรือว่าเราจะนั่งตรงนี้ก็ได้นะอ่อน
นั่งนี่เลย
ไฟมันสว่างดี เออมันสว่างดี นี่ก็ได้เออ นี่ก็ได้เออเดี๋ยวนั่งเนี่ย พี่ขอดูคอตโต้ไปนี้หน่อยนะขอให้ดูเลย
อืมได้
คอตโต้
อันนี้แน่จี้มันน้อยอ่ะ
โต้หน่อยนะ
แน่จี้起来了
อ๋อ ขออนุญาตดูครับเขาจะใส่น้ำซุป เห็นไหมน้ำซุปใส่เข้าไปมันคล้ายๆกับ ต้มยำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องลองชิมรสชาติครับน้องออนสั่งให้พี่แล้วใช่ป่ะ หนึ่งถ้วย เรียกไม่ถูกนะเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยเรียกว่าอะไรฮะ มีโอนะมีโอ ไม่ใช่อาหารแมวนะ <laughs> อาหารเชียงตุงเป็นน่าจะเป็นอาหารจีนแล้วก็จะมีผักด้วยคือเอาไปทำอะไรโอ้บาส ไม่เคยเห็น อาหารจีนนะ อย่างนี้ก็ทำอะไรนี่ยำมาล่าไหมมีผักให้เต็มเลยเอายำมาลา ยำมาลา โอ้ พี่คนขายนี่คนจีนเลยคนไทย อ๋อคนจีนนะ โอ้โหนี่ครับต้องให้ได้ครุงนี้มาครับผมต้องให้ได้เข้าถึงครัวแบบนี้แล้วดูวิธีการยำแบบจัดๆเลย อันนี้มาจากไหน12ปันนาไหมครับหรือมาจากไหนครับ
แป๊บอยู่แล้ว
เอาลาเซียวอ๋อเราจากลาเซียวอ๋อ ลาเซียวนี่ก็ คนจีนเยอะนะแล้วดูวิธีการยำเขาครับ เห็นไหมขอคนก่อนดูนี่ก่อนดูเครื่องปรุงนี่ก่อนโอ้โหหลากหลายครับนี่เห็นไหม เขาใส่เครื่องด้วยใส่พริกแล้วเขาตักน้ำซุปเสร็จแล้วเขาก็ไปตั้งให้ร้อนๆด้วยนะไม่ใช่ว่าตักเสร็จแล้วเสร็จเลยเห็นไหม คนสั่งเยอะเห็นไหมครับขายดีมากเดี๋ยวจะไปดูเครื่องปรุงของยำมาลาต่อเห็นไหมแล้วก็คนๆแล้วก็ เอาผัก นะเอาผักใส่เข้าไปฮะ เอาผักใส่เข้าไปด้านล่าง อ๋อยำมาลาเขาได้แล้วนี่ยำมาลาเขาไม่ได้ปรุงเลยเขาปรุงไว้อยู่แล้วเรามาไม่ทันตอนเครื่องที่เขาปรุงเขาแค่เอาผักไปก็คนๆแล้วก็ตักยำมาลาไปเสิร์ฟให้กับแขกเห็นไหม ดูไอ้นี่ก่อนดูที่เขาต้มไอ้นี่ก่อนนะ มีโอนะ ปกติกินแต่ยำมาลาวันนี้กินมีโอเลย นี่มันจะมีผักมันจะมี อันนี้ผักอะไรนี่ผักอะไรครับผักสังว่า ผักสังว่า ผักถั่วน้อย เขาพูดภาษาอะไรอะฟังพี่ไม่ออก อ๋อพูดภาษาพม่านะ อ๋อเสร็จแล้ว นี่ครับเสร็จแล้วก็ส่งแขกเห็นไหมมันจะร้อนปุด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 แบบนี้เลยเห็นไหมคือเสิร์ฟแขกก็คือที่โต๊ะผมนั่นเอง นั่นระหว่างนี้เราก็ไปซดน้ำซุปร้อนๆได้เลย นี่คือโต๊ะเราละเห็นไหม โอเคอ่อนอ่อนอ่อนเอาก่อนเลย ผมจะไปชิมว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนนะแล้วก็ดูบรรยากาศ ให้ชัดเจนเลยว่าโอ้โหร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ดีร้านหนึ่งในริมหนองตุงเลย นะ คนเพียบตั้งแต่หัววันนะเห็นไหม ถ้ามามืดๆนี้อาจจะเต็มนะดูแผนบรรยากาศภายในอีกหน่อยนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม คนเยอะมากครับเต็มหมดทุกร้านในนี้ว่างแค่2ตรงนี้ว่าง1ตรงนู้นว่าง1ส่วนที่ผมนั่งนั้นจะ ว่าง1เหมือนกันโอ้โหเป็นไง นะสุดยอดโอเคครับเดินไปกินดีกว่านะ ดูอ๋อนี่ก็ยำเสร็จแล้วยำมาลาเสร็จแล้วนะไม่เป็นไร ตอนนี้คือเรามีหน้าที่กินอย่างเดียวโอเค มาแล้ว มีเปียกหน่อย มีเปียกนิดนึงไม่เป็นไร
เอาทิชชู่เช็ด
จ้ะมีหยิบพี่หน่อย อ่อนฉีกให้พี่หน่อย โอเคนั่งเลย เวลากินนี่แนะนำสอนพี่หน่อยดิมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนนะต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเอาเนี่ย
เออใช่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่ว่ามันรสชาติมันจะไม่เหมือนกัน
มันหอมมากเลย
หอมค่ะเอาพี่เอาใส่จานแล้วก็กินได้เลย
หอมมาก เวลากินเราก็ใส่ถ้วยอย่างนี้แล้วเราก็กินเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
โอเค
เอ๊ะ
ปกติถ้าคนมาสั่งกินจานเดียวก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลยนะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวกระเป๋าวางไว้ก่อน ขอบคุณครับ โอเคขออนุญาตชิมแล้วนะ ว่ารสชาติจะได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือว่า เหมือนยำมาล่าผมห่อเหมือนยำมาล่าเลย ร้อนๆครับ
แบบ
เห็นเขา ตักน้ำซุปมาร้อนแล้วเขาก็ตั้งไฟร้อนๆให้มันลุกๆนะพอออกมามันก็ปุดๆๆๆๆแบบที่ผมเห็นเมื่อกี้นี่เลยนะขออนุญาตชิม สักหนึ่งเอือกก่อน ก่อนที่รอปิ้งย่างที่เขาปิ้งมาให้ไม่รู้จะนานขนาดไหน อร่อย ร้อนดีมากเลยหอมมากเลย หอมผงมาล่าแต่ร้านนี้ไม่เผ็ด
อร่อยไหม
รสอร่อยแล้วรสชาติร้านนี้แปลกมากไม่ถึงกับเผ็ดมากแค่แสบๆลิ้นแล้วมันหอมผงมาล่ามากมันหอมติดจมูกเลย หอมมากนะรสชาติจะออกเค็มไม่ได้เค็มนะมันแบบคล้ายๆจะแบบ มันมีผงผักหรืออะไรสักอย่างคล้ายๆกับไม่รู้ว่าเป็นผงชูรสหรือเปล่า
เขาใส่อยู่นะ
ใส่อยู่นะแต่มันหอมผงมาล่า
ผงมะลา
มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันหอมผงมาล่าแล้วมันก็ เข้มข้นไปด้วยน้ำซุปน้ำต้มกระดูกหมู น่าจะมีผงชูรสบ้างนิดหน่อยหรือว่าเยอะก็ไม่รู้ กินแล้ว อ่ะอ่อนอ่อนกินกับพี่ยังอ่อนยังไม่อยากกินใช่ไหม
ยีตั้นตะปู ยีแค่เสียงนะเลยค่ะเนาะ
คืออะไร
สั่งน้ำ
อ๋อ
<laughs>
ที่เขาพูดภาษาพม่ากับภาษาจีนเนาะ
แช่เย็น
ขออนุญาตชิมเส้นว่าเป็นเส้นจากจีนแบบที่เรากินไหมแบบเส้นถ้าเป็นบะหมี่จีนมันเส้นเหนียวๆนุ่มๆพี่ผม
อันนี้นุ่มมากนะคะ
เส้น เขาทำเองป่ะ
นิ่ม
มือซื้อ
ไม่ทำเองนะซื้อมาแล้วก็มันจะเป็นอันแห้งแล้วก็มาต้มเอา
นะแล้วเขาน่าจะมีสูตรการทำเขาน้องอ่อนว่านุ่มมากต้องลองดู อื้อหือ นุ่มเหนียวมาก เส้นหนึ่งคือมันนุ่มมากแต่ว่ามันเหนียวด้วย
มันเหนียวเหนียว
นุ่มเหนียวมากเลยตอนนี้สุดยอด ขออนุญาตคนให้ดูทีนะ มา โอ้แล้วเส้นมันยาวมากเห็นไหม ไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยจานเท่าไหร่น้องออนพี่ถามเป็นข้อมูลความรู้ได้ไหมว่าอย่างเงี้ยชามเท่าไหร่
อันไหน อันนี้1,000ค่ะ1,000 แจ๊ส
พันจาร์30 บาทอ๋อนะไม่แพงนะถือว่าไม่แพงเลย30 บาทเอง เห็นไหม ไม่แพงครับแค่พันจาร์ อีกหนึ่งคำครับแล้วก็จะรอปิ้งย่างจากนั้นเราก็จะ ชิมแล้วเราก็จะปิดคลิปเพราะเราอยากจะรู้รสชาติของปิ้งย่างหรือ ปิ้งหม่าล่าที่นี่ว่ารสชาติเป็นแบบไหนกับเครื่องเทศที่เขาทา
เดี๋ยวชิมมาลาก่อน
ต้องชิม เราได้สั่งหม่าล่าไหม สั่งมาล่ามาแล้วนะสั่งที่ยำมักกี้มาแล้ว
สั่งแล้ว อันนี้
เอาผมจะชิมหนึ่งกันแล้วไปดูมาล่าเขาทำ
มาลาเนี่ยเนี่ยนะ มาลาตะป่วย
มาล่าตะบ้วยมาล่าหนึ่ง มาแล้วครับมาล่า อันนี้ของเราป่ะ แต่ผมจะหยิบมาเองเลยอันนี้ของผมป่ะ มาแล้ว มาครับนี่ก็ได้อ๋อ เสียเสีย
เสีย
เสียเสีย มาแล้วครับนี่ครับยำมาล่าครับมาทั้งทีต้องกินให้ถึงรสชาตินะแล้วคนจีนทำเอง ขออนุญาตชิมน้ำมาล่าที่นี่ก่อนรสชาติจะเหมือนที่ผมกินที่ฝั่งประเทศไทยหรือเปล่านะที่แม่สายมีขายเยอะมาก แต่รสชาติไม่เหมือนกันนะอ่อนไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน อร่อย
ที่นี่เข้มข้นหอมมาหล่าผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนใส่กับ เต้าเจี้ยวหรือถั่วเน่าสักอย่างหนึ่ง
ก็มันเป็นในเครื่องมาลาแล้วอ่ะ
เครื่องมาหล่ามีหมดเลยมีถั่วเน่าอยู่ รสชาติได้หอมมาหล่ามากครับที่นี่แล้วของเขาจะไม่เผ็ดขนาดแสบลิ้นแสบคอคือเขาจะเผ็ด แซ่บๆลิ้นนะไม่ถึงกับขนาดจี๊ดคือจะเผ็ดพอดีพอดีครับถ้าเกิดเรากินฝั่งที่แม่สาย ไม่รู้ว่าสูตรเดียวกันหรือเปล่าที่น่าจะออกไปทางเผ็ด หน่อยๆนะครับ แล้วก็เส้นอันนี้ผมไม่แน่ใจคือเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันหรือเปล่านะ ชิมเส้นหนึ่งคำก่อนนะ เอาดูก่อนว่าเขาใส่อะไร ไอ้อย่างเงี้ยผมเหมือนยางสติ๊กเลย ผมเรียกไม่ถูกไอ้อย่างเงี้ยเขาเป็นอะไรเงี้ยมันเหนียวๆไอ้เงี้ย
อันไหน อันนี้มันก็เป็นเหมือนข้าวซอยเหมือนกันนะคะ
อ๋อแต่ว่ามันทำเป็นรูปทรงเลยใช่ไหม
ค่ะ
พี่นึกว่าพลาสติกพี่ไม่ค่อยกล้ากิน
อ่ะอร่อยนะคะพี่ชิมู
โอเคเอาละเอาผักกับไอ้นี่มั่งแล้วก็น่าจะมีเห็ดด้วยไหมหนึ่งคำครับ อ่า อืม ผักนี่เขาต้มก่อนด้วย เขาน่าจะลวกก่อนนะ น่าจะลวกผักก่อนมั้ง
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยน่าจะลวกผักก่อน
ก็ลวก พร้อมกันเลยก็ลวกพร้อมกันเลย
ฮะ ลวกพร้อมกันเลยแต่เวลากินไอเนี้ยเด้งมากเลย
อ่ะ
พี่ไม่ค่อยกล้ากินพี่เหมือนพลาสติกอะผมขออนุญาตกินพลาสติกมาลาหน่อยครับ
<chuckles>
เรียกเป็นพลาสติกแล้วกันนะมันจะมองเหมือนมะพร้าวอ่อนก็ไม่ใช่นะพลาสติกก็ไม่ใช่
แล้วมันเหมือนข้าวซอยแห้งแต่เนี่ยมันจะเป็นแห้งนะแล้วก็เขามาแช่น้ำแล้วก็เขามาต้มแช่น้ำก่อนแช่น้ำแล้วก็มาลวก
อืม อืม อ๋อข้าวซอยแห้งเห็นไหมคนก็เริ่มมานั่งแล้วคนเริ่มเต็มเลยเห็นไหมรู้สึกว่าร้านนี้จะเป็นร้านที่ขายดีมาก โอเค คนเริ่มสั่งแต่ผมขออนุญาตเดินไปดูหน้าร้านก่อนครับว่าที่เราย่างได้ยังเพราะเราจะมีซี่โครงด้วยแล้วก็มีผักด้วยไอ้ผักกับลูกชิ้นไม่เท่าไหร่หรอกแต่ซี่โครงน่าจะนาน ขออนุญาตเดินไปดูแป๊บหนึ่งครับแล้วก็เราจะนั่งรอ กันตรงนี้นะให้ดูบรรยากาศที่นี่ครับ ที่เขามากินกันอ่ะโอเค น่าจะเป็นซี่โครงของเราที่ว่าใกล้จะได้แล้วเห็นไหม แล้วก็มีโอ้โหดูย่างทีย่างเต็มเลยเห็นไหมแล้วก็มีเนื้อ มีลูกชิ้น มีผักนี่น่าจะเป็นชุดของผมแล้วนะเพราะผมจำได้ว่าผมสั่งกระเจี๊ยบ สั่งแหนม สั่งซี่โครง โอ้ยของผมน่าจะอยู่อันนู้นน่าจะยังไม่ได้อ๋อคิวยาว อย่างนี้จะรู้คิวไหมครับ จะรู้คิวไหม <coughs> ฟังภาษาไทยไม่ออกแล้ว <coughs> น่าเขาน่าจะพูดภาษาพม่าน่าจะมีคิวครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าคิวไหนเป็นคิวไหน เออไม่ใช่น่าจะใกล้เคียงเราแล้วเออเราน่าจะอันนี้น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่นะใกล้สุกแล้วโหแต่ดูเขาย่างซี่โครงน่ากินมากถ้ามาที่นี่ผมแนะนำให้ สั่งซี่โครงเห็นไหม ซี่โครงจะอยู่โซนนี้เห็นไหมแล้วก็จะหมดแล้วเนี่ย ซี่โครงนี้ใกล้จะหมดแล้วนะมันเหลือประมาณไม่กี่ชุดเห็นไหมตอนเนี้ยใกล้หมดแล้วมานี่คนมาสั่งซี่โครงสุดยอดมาก แล้วก็ หอยเชอรี่ก็มีนะใครจะไปเชื่อว่าหอยเชอรี่เขาเอามาขายได้นะที่นี่มี นะเห็นไหมอลังการงานสร้างกับมาลาไอ้ตรงที่นี่เป็นห่อนี่เขาบอกเลยว่าเป็นข้าวเหนียว นะครับคนที่อยากกินข้าวเหนียวหรืออยากกินข้าวเขาน่าจะมีข้าวเจ้าแต่มีข้าวเหนียวแทนนะ ก็ผมไม่กินนะวันนี้กินมาแล้วนะตอนนี้ร้านเต็มแล้วนะโอ้โหสุดยอดมากเห็นไหม เต็มแล้วหนึ่งเต็มแล้วสองสามนี่ที่นั่งนี่เต็มแล้วตอนที่ว่างอันนั้น ข้างหลังน้องอ่อนนั่นก็คือเต็มแล้วเห็นไหมแล้วเมื่อกี้ตรงนี้ว่างก็เต็มแล้วเห็นไหมแล้วข้างในน่าจะเต็มแล้ว หนึ่งตึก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 โอ้ข้างในเต็มหมดแล้วเต็มจริงๆครับแล้วก็มีโต๊ะเพิ่งลุกไปหนึ่งโต๊ะโอ้โหสุดยอดมากครับร้านนี้ไม่น่าผิดหวัง ต่อไปก็คือนั่งกิน ไอมีโอแล้วก็ยามาลาไปก่อนถ้าปิ้งย่างมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูอีกครั้งกับแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทาง
น่าจะยังไม่ได้
อีกสักพักหนึ่งจ้ะเราเจอกันนะครับ มาแล้ว มาแล้วก็คือปิ้งย่างมาลาอันนี้ที่ ผมบอกเลยว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจมากไปที่ไหนไม่เคยเห็นนี่มันเป็นกระดูกหมูหรือกระดูกวัว กระดูกหมูนะ เวลาเขาทำเนี่ยคือเขาหมักไว้ก่อนไหมหรือว่าเอามา
หมักไว้ก่อน
หมักไว้ก่อนแล้วก็มาทา
หมักมาลาอะไรวะเนี่ย
หมักมาลาไว้ก่อนด้วยเวลาย่างก็มา
ชิมดูมันรสชาติมันจะไม่เหมือนกันนะ
น่าสนใจเห็นไหมน่ากินมาก น้องอ่อนเป็นพรีเซนเตอร์ถือให้พี่ทีผมขออนุญาตถ่ายรูปน้องอ่อนนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ปิ้งย่างมาละ2จานได้ป่ะขออีกจานหนึ่งเลย
สองจานเลยเหรอ
เต็มที่ไปเลยครับ น้องสาวผมเป็นไง หนึ่งสองสาม เห็นไหมพี่หนึ่งสองสาม ขออนุญาตทีหนึ่งนะ ดูคนสวยถือนี่พี่จะถือนานๆแล้วถือสักชั่วโมงหนึ่งไหวไหมออน
ถ้าชั่วโมงนึงไม่ไหวแล้ว
เหรอ โอเคขอบคุณครับ มาถึงเวลากินดีกว่า
เอาชิมดู พี่ชิมดูก่อน
ชิมดูนะครับอันนี้คือกินบ่อยแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวทีหลังไอ้ที่สำคัญคือเนื้อในมีตรงนี้เอ้ยใจความสำคัญมีตรงนี้นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าคอนเทนต์เลยเนี่ยเนื้อหาเลย ในการมากินปิ้งย่างมาหล่าที่ร้านนี้ครับ ต้องกินคำใหญ่ๆไม่รู้กระดูกจะติดหรือเปล่าผมขออนุญาตเลือกชิ้นที่น่ากินก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าผมบอกได้เลยว่ากินไม่หมดหรอกแบ่งกินสองคนกับน้องอ่อนกำลังคิดหนักอยู่ว่ากินยังไงดีอันนี้นั่งคุยกันสักพักแล้วนะ ยังกินไม่หมดเลยเพื่อจะรอไอ้นี่แหละนะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ กระดูกใหญ่มากดูกระดูก งัดมาแต่เนื้อมันนุ่มมากมันหอม เนื้อมันหอมมาล่ามากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
มันหอมมาล่ามากเลยก็นุ่มมากเลย ทำมาจากข่าวมาร่วมไม่เป็นไรนะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทิ้งเลยขออยาก
ไม่เป็นไรเอาวางไว้บนโต๊ะ
อร่อยมากอันนี้ ผมคิดว่าน้ำจิ้มอะไรเขาน่าจะเหมือนกันนะ ดูน้องออนผมสาวสวยของผมกินบ้างยังไม่เห็นน้องออนกินสักคำเลยเนี่ย
กินละ
นะ มันกินบ่อยไหม
ตรงไหนที่นี่เหรอ
เออ
อืมก็บ่อยไหมก็ไม่บ่อยหรอก นานๆที
อืม เนี่ยแล้วร้านเนี้ยปกติเขาเปิดกี่โมงอะที่ออนมากินเนี่ย
ก็ประมาณ4 โมง5 โมงประมาณเนี้ย4 โมงเย็น5 โมงเย็นประมาณเนี้ย
คนก็เยอะนะ4-5 โมงเย็นแล้วเงี้ยเขาปิดเร็วไหมหรือว่าเขาปิดกี่โมง
ก็แล้วแต่มันหมดไงบางครั้งก็2 ทุ่ม3 ทุ่ม บางครั้งก็4 ทุ่มประมาณนี้ก็ถึง
โอ้โหแค่นี้ก็ปิดแล้วถือว่าเร็วมากนะ แล้วคนก็ยังเดินมากินเรื่อยๆดูดิเห็นปะ นี่คือคนเต็มไม่รู้จะเต็มยังไงนะเห็นไหมโอ้ร้านนี้ต้องยกนิ้วให้เลยครับดู ไม่มีว่างแล้วอะแล้วดูคิว ที่เขารอคิวเห็นไหมดีแล้วที่เรามาก่อนไม่งั้นเราต้องได้นั่งรอหรือได้มุมที่มันแบบมืดๆวันนี้ได้มุมดีด้วยเห็นไหมนั่งหน้าร้านบรรยากาศชิลด้วยนะครับ เพลงไม่ได้เปิดด้วยนะ ร้านนู้นก็ถือว่าใช้ได้นะร้านนี้น่าจะดีที่สุดแล้วใช่ไหมถ้าเป็นความคิดอ่อนนะ
อ่ะ
ถ้าใครสนใจก็ลองมาดูครับก็บรรยากาศแบบนี้ครับไม่มีที่ไหนนะครับแล้วก็มีสาวสวยๆมานั่งกิน อาหารเป็นเพื่อนนี่ผมใฝ่ฝันมานานแล้วนะน้องสาวที่แสนน่ารักของผมนะครับน้องออนนะตัวคำติ๊บ เอางี้ดีกว่าน้องออนพี่ไม่ค่อยได้แนะนำออนเลยนะเพิ่งแนะนำขอเบอร์โทรศัพท์ไปเบอร์เดียวถ้าใครสนใจอ่ะ จะติดต่อน้องอ่อนมาได้ไหมมาเป็นไกด์อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมแต่กับพี่นี่เป็นแค่น้องสาว
ได้ ได้ <chuckles>
<laughs>
ยินดีเสมอ
ห้ามต้องวงเล็บห้ามจีบน้องอ่อนของพี่เพราะน้องอ่อนมีแฟนแต่น้องอ่อนจะไม่ได้มากับพี่
อ่ะ <laughs>
<laughs> โอเคถ้าใครติดต่อน้องอ่อนนี่คือติดต่อได้ที่เบอร์ไหนอะเอาเบอร์พม่าก่อน
เบอร์พม่าเนาะ
เออ
0941006341
เออ
เบอร์ไทยเนี่ยจำไม่ได้ <chuckles>
เออ รหัสต่างประเทศนี่คือมันต้องกด
โอ้95
บวก95มานะเออใช่
บวก 95แล้วก็ไม่ต้องใส่0บวก 95แล้วก็ใส่9อีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ เออ9อีกตัวหนึ่ง
9แล้วก็ 41006341
เออโอเคนะน้องอ่อนบอกเบอร์เอา Facebook เผื่อด้วย Facebook นี่มันง่ายช่องทางง่ายสุดแล้ว
อ๋อ Facebook เหรอ Facebook ก็ ONN นั่นแหละแล้วก็ NOV
อ่า ผมสะกดให้ฟังนะ O ตัวใหญ่แล้วก็ N ติดกัน2ตัว N นี่เป็นตัวเล็ก2กันแล้วก็วรรค N ตัวใหญ่แล้วก็ OV อันไหนดู Facebook ของน้องอ่อนที่ผมใช้ดูเพื่อใครที่อยากจะรู้จักน้องอ่อนห้ามมาจีบนะบอกก่อน แค่ทำงานเป็นไกด์พอว่านี่น้องสาวที่น่ารักของผมเห็นไหม ONN วรรค NOV เห็นไหมตัว O นี่ตัวใหญ่ตัว N ตัวใหญ่เห็นไหมแล้วก็ อ่านว่าอ่อนนบนะผมอ่านว่าอ่อนนบนะนี่คือ Facebook ของน้องอ่อนนะใครสนใจทักมาได้ถ้าทักมาจีบไม่ตอบถ้าเกิดทักมาเรื่องงานตอบนะสายงาน <laughs> อันนี้ผมจองไว้นะจองตัวไว้ตลอดแล้ว <laughs> โอเคนะเพราะคุยกับน้องอ่อนน้องอ่อนนี่เป็นสาวไทยลื้อนะจริงๆแล้วคุณพ่อเป็นไทยลื้อนะ พี่ยังอยากไปไทยลื้ออยู่เลย
ค่ะ ไทยลื้อแม่เป็นคนไทยใหญ่
เออแล้วตัวเองเรียกตัวเองว่าอะไร
เดี๋ยวว่าที่จริงเนี่ย แม่อ๋อพ่อเป็นคนไตลื้อแม่เป็นคนไตเหนอ
ไทเหนอ
แต่ว่ามาอยู่
อ๋อ
<chuckles> เป็น เป็นไตใหญ่ไปแล้วตอนนี้
อ๋อเหรอพ่อเป็นไทยหรือแม่เป็นไตเหนือ
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็คุยได้อยู่
อ๋อพี่นึกว่าเป็นคนไทยใหญ่แต่กำเนิด
แต่ว่าก็ไทยใหญ่แต่ว่าก็ไทยใหืญ่อยู่แต่ว่าตอนนี้
อ ม โอ้โหนี่ไม่เพิ่งรู้นี่เราว่าแล้วทำไมถึงน้องออนถึงสวยสาวไทยเหนือสวยทุกคน
นะ <laughs>
นะ มีทั้งไทยเหนือไทยเหนือผสมกันเลยออกมาเป็นน้องอ่อนนะครับโอเคนะขอบคุณเพื่อนที่ตามชมการเดินทางของผมแล้วก็ขอบคุณน้องอ่อนมากถ้าผมไม่มีน้องอ่อนผมก็คงไม่ได้ รู้จักร้านอาหารอร่อยรวมถึงอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ในแต่ละคนอาจจะมีไม่เหมือนกันในเรื่องความรู้และประสบการณ์ในการเดินทางนะครับก็อย่างไรอย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางนะแล้วก็ฝากน้องสาวที่แสนน่ารักของผมไว้ด้วยครับน้องอ่อนใครสนใจก็ยินดีให้เบอร์โทรไปแล้วก็ Facebook ไปแล้วนะวักวงเล็บครับห้ามจีบน้องสาวผมนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ <laughs> น้องอายุยังน้อยอยู่นะ โอเคนะโอเคครับแล้วอย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมต่อนะครับไปแล้ว